เขาใหญ่โตกว่าคุณนะ แต่ว่าเรื่องบาดแผลนี่เขาก็ใหญ่โตกว่าคุณเหมือนกันนะ10 ดาบนะเขามีบาดแผลเรื่องราวในอดีตนะคะ ที่ฝังใจแล้วก็เจ็บปวดเป็นบาดแผลลึกทีเดียว เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ ปัจจุบันนี้คุณอาจจะไม่เนี่ยไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลย คนคนนี้เขาอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักเลยนะคะเขาอาจจะไปมุ่งเน้นเรื่องการงานเป็นหลัก เพราะว่าในชีวิตเขาได้ผ่านจุดของความรักอะไรพวกนี้มาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจเรื่องความรัก เพียงแต่ว่าถามว่าเขามีความรู้สึก รักได้ไหมนะรักได้นะคะ แต่เขาจะไม่ให้ความ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนไม่อ่อนหวาน เป็นคนไม่อ่อนโยน เป็นคนไม่ เขาเรียกว่าอะไรมา คุณจะไม่พบว่าคือเขาเป็น Emperor เนาะเขาจะไม่มีความละมุนในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ จะใช้คำนี้ดีกว่า ไม่ได้ เป็นคนตรงคือชอบก็อาจจะแบบ ชอบคุณก็อาจจะเข้ามา take care ดูแล นะให้คำปรึกษา หรือไม่ก็อาจจะให้ความ ช่วยเหลืออะไรคุณบางอย่าง อ้อมๆอะไรเงี้ย คือไม่ตรงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มองเห็นความมั่นคงในชีวิตเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ความสำเร็จเป้าหมายของเขา ถ้าเกิด คนคนนี้กำลังอยู่ใน หน้าที่การงานอะไรก็แล้ว แต่เขาก็จะถ้ายังไม่ได้สำเร็จเขาก็จะสำเร็จในอนาคต ถ้าเขาสำเร็จแล้วเขาก็จะ ให้ความสำคัญกับเรื่องของการงาน เขาอาจจะเป็นคนที่เน้นหนักไปเรื่องของอนาคต มองอนาคต มองการไกลเป็นหัวแบบ นักพัฒนานักก้าวหน้า เป็นคนที่ชอบลงทุนทำธุรกิจ ในอนาคตของเขาเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นนะคนคนนี้นะเขาอาจจะแตกต่างจากคุณ คุณอาจจะบอกว่าครอบครัวคุณก็อบอุ่นเหมือนกัน ก็อาจจะคนคนนี้แบบว่า10เต็ม10อะนะอยากจะอยู่ในแบบพ่อแม่แบบอบอุ่น ไม่ได้แยกทางกันไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไร แต่เราอาจจะเป็นปุถุชนคน <laughs> ลิ้นจะพูดพันไปไหนปุถุชนคนธรรมดาอะไรประมาณนี้นะ แต่เขาอาจจะมีคนรู้จักอยู่ในตำแหน่งสูง มีคนนับหน้าถือตาให้เกียรติ อะไรพวกนี้มีลูกน้องบริวารคนลักษณะแบบนี้จะเข้ามาหาคุณเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะ โอเค เดี๋ยวมาดู Wisdom Oracle อยากบอกอะไรคุณนะคะแป๊บหนึ่ง บังกล้อง บังไพ่ไหม แป๊บหนึ่ง ขอแก้วน้ำหลบหน่อยนะ จะให้ อันนี้ นะคะ ไกด์คุณแล้วกัน แล้วก็อาชีพนะ อาชีพใช่ไหม จะใช้ Life Purpose นะ เขาทำอาชีพอะไรได้บ้างนะ ลักษณะอาชีพนะ อาชีพก่อน ประมาณ ใช่อันนี้หรือเปล่านะ หยิบไพ่ผิดหรือเปล่านะคะ เหมือนไพ่มันทำไมน้อยลง Builder เขาอาจจะเป็นพวกรับเหมาก่อสร้าง <laughs> โอ้โห เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง พวกสร้าง พวกวิศวกร พวกงานช่างอะไรพวกนี้ป่ะ นะ รับเหมาต่อเติมสร้างบ้านอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ Builder Your innate ability to build and create bring you a deep sense of accomplishment ภาษาอังกฤษนะคะ สำเนียงก็ไม่ได้ <laughs> ศัพท์ก็อาจจะอ่านออกเสียงผิดอีก Energy Healing คนคนนี้ อ้าว ตายละ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นนักเยียวยา นักบำบัดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นนักจิตวิทยาก็ได้ อาจจะเป็นโค้ช ไลฟ์โค้ช อะไรเงี้ยได้นะคะ ที่มี energy ของการเยียวยานะคะ Your natural energy healing นะคะ ability are an important part of your life purpose เป็นคนให้คำแนะนำทางด้านการใช้ชีวิตวิธีแก้ปัญหาชีวิต อาจจะเป็นพวกไลฟ์โค้ชนะ เวลาพี่ออมมีปัญหา พี่ออมชอบมานั่งอัดคลิปบ้าไหม <laughs> หมอแบบ บางคนเขาบอกเฮ้ยเวลาอารมณ์กำลังขึ้นกำลังปี๊ดนี่เขาต้องแบบไปหาที่สงบเนาะ พี่ออมมาทำงานต่อเลย จะได้ตัด energy ลบๆออกจากสมอง Milk and Honey อุ้ยคุณคือคู่แมทชิ่ง คุณคือคู่แบบว่าคู่แท้ที่ตามหากันมาจนเจอหรือเปล่านะคะ Milk and Honey อ่ะมันแบบเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ถ้าคุณเจอคนคนนี้เหมือนกับคุณ สมมติคุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่มีความเป๊ะในตัว เป็นคนที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ไม่ละเอียดนะสมมติคุณเป็นคนชิลๆธรรมดาสมถะอะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเจ้าระเบียบเป็นคนที่มีกฎเกณฑ์มีมาตรฐานสูงอะไรเงี้ยแล้วพอมันความต่างตรงเนี้ยพอมันเข้าพอมันมาเจอกันอะมันเหมือนคนนึงก็มากเกินไปล้นเกินไปคนนึงก็เป๊ะเกินไปอีกคนนึงก็แบบว่า โอ๊ยขาดมากเลยนะคะแล้วก็มาเป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้นะโอเค อีกใบหนึ่ง หวังว่าคุณจะได้พลังงานที่นี่ไง to be short คือถ้าคุณยังไม่เจอคนคนนี้หรือว่ายังไม่รู้ว่าเขาคือใครอีกไม่นานเนี่ยคุณจะได้รู้ความจริงว่าไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ไอ้ตัวเนี้ยเรียกเขา เรียกเสียเลยอะไอ้คนเนี้ยคือใครนะคะคนคนนี้คือใคร เขาอาจจะเดี๋ยวคุณจะได้รู้ นะชอบไม่ชอบแล้วแต่นะคะเลือกกันเอาเองแต่ไพ่มันออกมาแบบนี้ต้องอ่านแบบนี้ นะคุณอาจจะเจอเขาแล้วคุณไม่ถูกชะตาไม่ถูกใจก็ได้เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่สายแบบ ธรรมดาไม่เยอะไม่ชอบผู้ชายที่เรื่องมากเรื่องเยอะจู้จี้ขี้บ่นอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ชอบเขาก็ได้ แต่ถ้าบางครั้งพอได้เปิดใจนะเปิดใจบ้างนะคะคุณเปิดใจคุณจะเห็นมุมมองคือคนเราไม่มีข้อที่เราไม่ชอบทุกด้านหรอกนะคะเหมือนเขาตอนแรกเขาเห็นคุณเขาอาจจะคุณดูไม่มีอะไรเลยเนาะคุณดูแบบว่าบ้านๆมากเลยอะไรเงี้ยหน้าก็ไม่สวยหุ่นก็ไม่ดีแก่ก็แก่ เตี้ยก็เตี้ยสมมุติ <laughs> ที่เหมือนด่าตัวเองยังไงไม่รู้ ไม่มีอะไรเลยแต่เวลาคุยแล้วเขารู้สึกว่าเขารู้สึกอบอุ่นเวลาได้คุยกับคุณ มันอาจจะเป็นความประทับใจอะไรที่มันบอกไม่ถูกก็ได้ส่วนคุณก็อาจจะประทับใจตรงที่ว่าเขาสามารถโปรเทคคุณได้เขาเวลาคุณ ไปไหนกับเขาเนี่ยคุณรู้สึกปลอดภัยเพราะเขาอาจจะเป็นโอ้ขาใหญ่ขาใหญ่ขาโจ <laughs> ขาโจขาใหญ่อะไรพวกนี้อาจจะสามารถปกป้องดูแลคุณได้คุ้มครองคุณได้อาจจะมีลูกน้องบริวารเยอะอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะเนี่ยคือความแตกต่างของคนเรานะคะมันไม่มีใครแบบเจอหน้ากันครั้งแรกแล้วก็ชอบกันเลยนะคะน้อยนะอาจจะเป็นพวกคู่กรรมอ่ะเคยเห็นไหมพี่ออมเคยเจอนะคู่กรรมนะคะเจอหน้าครั้งแรกอาจจะชอบเลยนะคะหลงเสน่ห์เขาเลยแต่จริงๆแล้วเขาเป็น karmic relationship นะคะ ระวังให้ดีมันสับสนนะมันตีกันคนที่เป็นเนื้อคู่เราจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งส่วนผสมที่แบบว่าดูเหมือนแบบโอ้ย ทะเลาะกันทุกวันจะตีกันตายนะคะอยู่ใกล้กันไม่ได้เห็นแล้วแบบเหม็นขี้หน้ามากเลยไอ้เนี่ยอะไรเงี้ยอาจจะเป็น คนที่ใช่ของกันและกันในอนาคตก็ได้ไม่มีอะไรการันตีนอกจากความรู้สึกของคุณนะคะไม่มีอะไรที่จะมาบอกคุณได้นอกจากความรู้สึกของตัวเองเพราะฉะนั้นเชื่อเซนส์ สัญชาตญาณของตัวเราว่าเราเฮ้ยเราอยู่กับไอ้คนนี้แล้วเรารู้สึกว่า ไม่มีเรื่องปวดหัวไม่เดือดร้อนใจไม่ รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองก็อยู่กับคนคนนั้นแหละไม่ใช่ว่าไปอยู่กับคนที่แบบโอ้โหอะไรก็ให้เราเปลี่ยนหมดเลยไม่ชอบความเป็นตัวตนของเราเลยอยากจับเราเหมือนตุ๊กตาให้เราแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้อะไรของมันอะตามที่มันชอบนะเธอต้องพูดอย่างนี้สิเธอต้องทำอย่างนี้เธอต้องไปออกกำลังกายนะเธอต้องกินอาหารคลีนนิ่งนะโอ้ยบาบอนะคะอันนี้ไม่ใช่คนที่เข้ามาเปลี่ยนตัวคุณมากเกินไปนะโดยที่คุณไม่ได้ยินยอมที่จะปรับอะมันไม่ใช่นะคะบางทีอย่าสับสนนะบางทีต้องดูให้ดีๆนะคะไม่ต้องรีบหรอกแล้วถ้าเกิดมันไม่มีดีจริงๆนะ ในความรู้สึกของคุณไม่จำเป็นต้องเลือก นะไม่จำเป็นต้องเลือกชีวิตมันสั้นนะคะตายก็ตายคนเดียวมาก็มาคนเดียวเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีคู่ นะอยู่ได้ก็อยู่นะคะอยู่ไม่ได้ก็